พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณทิโมธีเฮล เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องทรงสัตย์ซื่อ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ คุณทิโมธีเฮลเป็นพยานว่า
ไม่มีอะไรที่เหมือนกับเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น แสงแดดสวยงามส่องผ่านต้นไม้ ราวกับมีเสียงประกาศก้องว่า ตื่นเถิด ได้เวลาเริ่มต้นวันใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้ หิมะแสนสวยปกคลุมพื้นดิน น่าประหลาดใจ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ก็ได้ละลายหิมะจนหายไปอย่างรวดเร็ว หิมะที่ละลายไป ได้เผยให้เห็นพื้นดินเบื้องล่าง และเชิญชวนให้กวางเข้ามากินหญ้าในสวนของผมอีกครั้งหนึ่ง แสงแดดอันอบอุ่นทำให้ผมนึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เช่นเดียวกับ ที่เรารู้ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวัน เรารู้ว่าพระคุณพระเจ้าที่มาถึงเราทุกที่ที่เราไป จะขจัดความท้อแท้และให้ความหวังใหม่แก่เรา ท่ามกลางชีวิตที่เร่งรีบ บางครั้งเราก็อาจลืมที่จะหยุดพักเพื่อเพลิดเพลินกับความยิ่งใหญ่ของการทรงสร้าง ธรรมชาติที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้นแสนอัศจรรย์ ถ้อยคำในพระคัมภีร์สดุดีให้ข้อคิดแก่เราว่า จุดประสงค์ของการทรงสร้างคือ การสรรเสริญพระผู้สร้าง เมื่อเราใช้เวลาสักครู่เพื่อลดความเร่งรีบในชีวิต และสังเกตเห็นความงามของการทรงสร้างรอบตัวเรา เราจะระลึกได้ว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอ และเหนือสิ่งอื่นใด ให้เรามาร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระเมตตาที่มาใหม่ทุกวัน และสำหรับความรักที่สัตย์ซื่อของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ การทรงสร้างต่างแซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ด้วย และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำนึกในพระคุณพระเจ้าในทุกๆวันใหม่ ข้าแต่พระเจ้า การทรงสร้างต่างแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้อยู่ในความสว่างนิรันดร์ของพระองค์ และสำแดงพระสิริเพื่อพระนามของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่น ในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ